เปิดมุมมองใหม่ของโลกวิทยาศาสตร์ ในยูเรกาท่องโลกวิทยาการกับดรบัญชาธนบุญสมบัติ
รายการยูเรกาท่องโลกวิทยาการตอนนี้ครับผมจะชวนคุยเกี่ยวกับนักฟิสิกส์คนหนึ่งครับที่มีความเก่งกาจทั้งทางด้านทฤษฎีและก็ทางปฏิบัตินะครับแถมยังเป็นเรียกว่าบิดาของเรียกว่ายุคนิวเคลียร์ด้วยนะครับนั่นคือเอนริโก แฟร์มีปีนี้นะครับเป็นปีสากลนะครับของวิทยาศาสตร์ควอนตัมแล้วก็เทคโนโลยีควอนตัมนะครับดังนั้นจึงต้องพูดถึงนักฟิสิกส์ควอนตัมมากหน่อยนะครับแล้วแฟร์มีเนี่ยเป็นคนหนึ่งนะที่สำคัญมากแล้วก็แนะนำนิดหนึ่งนะครับสำหรับท่านที่เรียกว่าดูยูเรกาแบบมีมีภาพนะครับในเว็บนะครับจะมีเพจหนึ่งนะครับที่เรียกว่า Fermi Effect นะครับมีข้อมูลเกี่ยวกับเขาค่อนข้างดีเลยทั้งภาพและข้อมูลต่างๆนะครับที่ให้ไว้ ยู อาร์ แอล นี้นะครับทีนี้ในหนังสือนะครับของ Gamow นะครับ thirty Years That Shook Physics สังเกตไหมครับมีภาพพลังค์นะครับไอน์สไตน์นะครับดิแรกแล้วก็มีแฟร์มี่อยู่ด้วยนะครับน่าสนใจไหมครับอันนี้แล้วแฟร์มี่เป็นคนสำคัญมากเลยน่าจะเป็นสัญลักษณ์อะไรบางอย่างของทางเรียกว่าฟิสิกส์ควอนตัมนี่ในวัยเยาว์นะครับวัยเยาว์แฟร์มี่นี่มี พี่ชายคนหนึ่งนะครับแล้วก็พี่สาวอีกคนหนึ่งผมนำภาพมาให้ดูในยูเรกาแบบมีภาพนะครับคือวงสีเหลืองที่วงเอาไว้นะครับแฟร์มี่นะครับเห็นว่าหน้าตาคล้ายพี่ชายพอสมควรเกิดที่โรมนะครับแฟร์มี่เกิดที่โรม นะครับกรุงโรมนะครับกรุงโรมในปี หนึ่งเก้าศูนย์หนึ่งนะครับหนึ่งเก้าศูนย์หนึ่งทีนี้จุดที่น่าสนใจคืออย่างนี้พี่ชายเขานะครับจะสนิทกับแฟร์มี่มากๆเลยนะครับวัยเด็กนี้เล่นด้วยกันเยอะมากแต่ว่าในปี หนึ่งเก้าหนึ่งห้า ตอนวัยยังไม่มากเลยนะครับเสียชีวิตจากการที่เป็นฝีในลำคอนะครับแล้วผ่าตัดพอผ่าตัดเนี่ยไม่สำเร็จนะครับรักษาไม่สำเร็จก็เสียชีวิตไปแฟร์มี่นี่เศร้าแฟร์มี่เศร้ามากเศร้ามากแล้วก็เรียกว่าปลีกตัวออกมาศึกษานะครับศึกษาพวกทางวิชาการโดยเฉพาะคณิตศาสตร์กับฟิสิกส์นั่นนี่เป็นจุดเปลี่ยนสำคัญเลยนะครับที่ทำให้เขาเรียกว่า ลงลึกในเชิงวิชาการจริงๆแล้วเนี่ยมันคงจะเป็นเพราะว่าตัวเขาเองเนี่ยมีความฉลาดอยู่แล้วส่วนหนึ่งนะครับแต่ว่าการที่สูญเสียพี่ชายไปนี่นะครับทำให้เราไปทุ่มเทนะครับเพื่อจะลืมความทุกข์นะครับที่เกิดขึ้นนั่นเองในช่วงปี หนึ่งเก้าหนึ่งสี่ นะครับก่อนที่พี่ชายเสียชีวิตนะครับมันมีเหตุการณ์สำคัญอีกสำคัญอีกเหตุการณ์หนึ่งนะครับคืออย่างนี้ เพื่อนของพ่อนะครับเป็นวิศวกรชื่ออโดโฟนะครับอามิเดอีนะครับท่านนี้นะครับเรียกว่าชอบเดินนะครับกลับกับแฟร์มี่นะครับระหว่างทางไปบ้านเนี่ยนะครับแล้วพบว่าอย่างนี้เด็กคนนี้นี่มีแววมากเลยนะครับมีแววทางด้านวิชาการโดยเฉพาะคณิตศาสตร์ฟิสิกส์นะครับหาหนังสือให้อ่านนะครับหนังสือให้อ่านทั้งฟิสิกส์คณิตศาสตร์ต่างๆนะครับปรากฏว่าอย่างนี้พอหนังสือให้อ่านสักพักหนึ่งครับแฟร์มี่เนี่ยก็แก้โจทย์ต่างๆนะครับครบเล่มทั้งเล่มเลยนะครับในเวลาไม่นานไปดูโอ้โหที่สุดยอดมากท่านนี้นะครับอโดโฟอามิเดอีเนี่ยนะครับซึ่งเรียกว่าอย่างนี้เป็นเพื่อนของคุณพ่อเนี่ยเขาบอกว่าโอ้โหอย่างนี้แล้วกันเรียนฟิสิกส์เถอะนะครับแล้วก็เชื่อมโยงแฟร์มี่นะครับเข้ากับเรียกว่าสถาบันต่างๆนะครับโดยส่งไปเรียนนะฮะเรียกว่าอย่างนี้แนะนำให้ไปเรียนนะครับทางด้านมัธยมนะครับที่โรงเรียนแห่งหนึ่งในปีซ่าพอจบจากมัธยมมานะครับแฟร์มี่ก็มีโอกาสไปทำงานมักซ์บอร์นนะครับที่กัตติงเกนเยอรมนีนะครับแต่ว่าประสบการณ์ครั้งนั้นเนี่ยต้องเรียกว่าไม่ค่อยถึงจะเรียกว่าราบรื่นดีมากนักนะครับเพราะว่ามักซ์บอร์นเนี่ยมีจริตไปทางเรียกว่าฟิสิกส์ทฤษฎีค่อนข้างสุดโต่งมากนิดหนึ่งนะครับคือเป็นเป็นนามธรรมมากๆนะครับซึ่งเหมาะกับการคิดว่าคิดค้นทฤษฎีอย่างกลศาสตร์เมทริกซ์ต่างๆขึ้นมาใช่ไหมครับแต่แฟร์มี่เนี่ยมีความเป็นเรียกว่านักปฏิบัติมากสักหน่อยหนึ่งแม้ว่าจะเก่งทฤษฎีก็ตามแต่ว่าจะไม่สุดๆขนาดนั้นนะครับ ต้องเรียกว่าเปลี่ยนก็เลยเปลี่ยนนะครับไปทำงานกับพอลเอเลนเฟชนะครับที่เนเธอร์แลนด์ที่ไลเดนเนเธอร์แลนด์เพราะว่าเอเลนเฟชเนี่ยแม้ว่าเป็นนักทฤษฎีเช่นกันนะครับ แล้วเก่งทางด้านพวกกลศาสตร์เชิงสถิติเนี่ยนะครับแต่ว่าเป็นคนที่ชี้นำแฟร์มี่ได้ดีมากนะครับแล้วก็ให้กำลังใจว่าทำงานพวกทางด้านนี้ต่อไปทีนี้เรื่องของกลศาสตร์เชิงสถิติเนี่ยสำคัญกันเพราะว่า มันน่าจะมีความเชื่อมโยงบางอย่างกับเรียกว่าสิ่งที่แฟร์มี่คิดค้นขึ้นคือพวกเกี่ยวกับสถิติแฟร์มี่ดิแรกในภายหลังด้วยนะครับซึ่งเอนเฟตเนี่ยเป็นหนึ่งในคนที่เก่งทางด้านกลศาสตร์เชิงสถิติเรื่องที่สองที่น่าสนใจเกี่ยวแฟร์มี่คืออย่างนี้ครับเขาเป็นอย่างที่ผมเรียนทราบคือคนที่เก่งทั้งเรียกว่าทั้งบุ๋นและบู๊เนาะคือบุ๋นเนี่ยคือว่าเก่งทฤษฎีนะครับและบู๊เนี่ยคือลงมือในเชิงทฤษฎีเนี่ยแฟร์มี่คิดเรื่องเกี่ยวกับสถิติแฟร์มี่ดิแรกนะครับซึ่งผมจะพูดต่อไปนะครับแล้วคิดทฤษฎีเกี่ยวกับการสลายบีต้านะครับซึ่งต่อยอดมาจากงานของพาวลี่ซึ่งพาวลี่เนี่ยนะครับจะเรียกว่างานก็ไม่เชิงเป็นแค่ความคิดเชิง concept เท่านั้นนะครับแต่แฟร์มี่เนี่ยนำมาคิดเป็นทฤษฎีที่แบบเรียกว่าเป๊ะเลยขึ้นมาได้แล้วก็พูดถึงเรื่องของแฟร์มี่ Golden Rule คือกฎทองแฟร์มี่นะครับซึ่งเป็นสูตรทางควอนตัมใช้ในการคำนวณความน่าจะเป็นที่ว่าการที่สถานะควอนตัมจะเปลี่ยนจากสถานะหนึ่งไปสถานะหนึ่งเนี่ยนะครับมันมีค่าเท่าไหร่นะครับนั่นคือเชิงทฤษฎีนี้เชิงการทดลองเนี่ยแฟร์มี่เนี่ยนะครับยังเก่งในเรื่องของพวกนิวเคลียร์ฟิสิกส์นะครับเรียกว่าค้นพบนิวตรอนช้านะครับแล้วก็ใช้นิวตรอนเนี่ยยิงไปนะครับที่อะตอมธาตุนะครับถ้าเปลี่ยนธาตุเนี่ยเป็นธาตุอื่นได้นะครับธาตุมีกำลังรังสีได้นะครับแล้วก็สร้างนะครับเตาปฏิกรณ์เครื่องแรกของโลกนะครับเรียกว่าชิคาโก Pile One ซึ่งจะพูดต่อไปนะครับแล้วศึกษารังสีคอสมิกด้วยดังนั้นท่านนี้นะครับจึงเป็นเรียกว่า กรณีแบบ rare item นะครับของนักฟิสิกส์ที่เก่งสองอย่างคืออย่างนี้ครับยิ่งปัจจุบันนะครับปัจจุบันเนี่ยยิ่งต้องลงลึกมากขึ้นในเรื่องต่างนี้ครับ จะหาได้ยากมากเลยนะที่คนคนนึงจะเก่งเรียกว่าสุดขั้วทั้งสองอย่างแต่แฟร์มี่เป็นเช่นนั้นเรื่องที่สามนะครับที่จะพูดถึงจะลงรายละเอียดคืออย่างนี้ครับท่านจำกันได้นะครับในตอนพาวลี่เนี่ยนะครับพาวลี่เนี่ย ไปอธิบายเรื่องของการสลายบีต้านะครับเชิงเรียกว่างี้ว่าเอ๊ะมันน่าจะมีอนุภาคอย่างหลุดออกมาคร่าวๆคือแบบนี้ครับในช่วงปีเรียกว่าทศวรรษนะครับหนึ่งเก้าสองศูนย์นะครับหนึ่งเก้าสามศูนย์เนี่ยพบว่าอย่างนี้การสลายตัวกัมมันตรังสีแบบบีต้านะครับคืออิเล็กตรอนออกมานี่นะครับพบว่าอิเล็กตรอนที่หลุดออกมาเนี่ยมีพลังงานต่างกันนะหลายค่าเลย แล้วก็พอไปคำนวณดูแล้วพบว่างี้เอ๊ะแบบนี้หลักการอนุรักษ์พลังงานถูกละเมิดสินะครับถึงขนาดที่ว่านีลส์บอร์นี่นะครับนีลส์บอร์เนี่ยเรียกว่าเสนอมาเลยเป็นไปได้ไหมที่หลักการอนุรักษ์พลังงานเนี่ยนะครับถูกละเมิดได้ในกรณีนี้นะครับซึ่งจริงๆไม่ใช่นะครับแล้วก็มีการแบบต่อยอดออกไปนะครับซึ่งก็ไปผิดทางแต่พาวลี่นะครับพาวลี่เนี่ยใช้วิธีการเขียนจดหมายถึงพวกบรรดานักเรียกว่าทดลองทั้งหลายนะครับบอกว่าเป็นไปได้ไหมที่มันจะมีอนุภาคที่เป็นกลางนะครับถูกปลดปล่อยมาด้วยนะครับปลดปล่อยมาด้วยแล้วก็ทำให้หลักการอนุรักษ์พลังงานและโมเมนตัมเนี่ยนะครับยังใช้งานได้อยู่นะครับแล้วจดหมายนี้นะครับสี่ธันวาคมหนึ่งเก้าสามศูนย์นะครับจดหมายที่เปาลี่เสนอทฤษฎีนี้นะครับหรือว่าสมมติฐานนี้ขึ้นมานะครับกึ่งเป็นทางการแล้วกันนะครับเพราะว่าไม่ได้เขียนเป็น paper ชัดๆเนาะแต่ว่าเป็นการเป็นไอเดียที่อยู่ในจดหมายนะครับนั่นเป็นสไตล์ของเปาลี่นะครับที่เรียกว่าเขียน paper บ้างแต่ว่าเขียนจดหมายเยอะมากเลยที่เขาอธิบายให้ฟังนะครับบอกว่าเนี่ยมีแล้วว่า วิธีทางแก้ไขที่ว่าสิ้นทางแล้วนะต้องใช้วิธีนี้ถึงจะได้ได้ได้ผลนะครับนะประมาณค่าด้วยนะครับว่าขนาดของมวลควรเป็นเท่าไหร่แล้วตอนหลังก็บอกว่างี้ พาวลี่บอกเองบอกว่าเนี่ยแย่แล้วนะครับผมได้ทำเรื่องให้แย่ไปแบบก็คือว่าผมไม่เสนอหรือว่าตั้งสมมติฐานเกี่ยวกับอนุภาคที่ไม่มีใครตรวจจับได้แต่ต่อมาถูกตรวจจับได้นะครับแล้วก็พอตรวจจับได้ปั๊บเนี่ยครับสิ่งที่พาวลี่เรียกว่านิวตรอนนะครับ แฟร์มี่นี่เองนะครับที่เป็นคนบอกว่างั้นเรียกใหม่เรียกนิวตริโนแล้วกันเป็นภาษาอิตาเลียนแปลว่าเป็นไอ้เจ้าตัวเป็นกลางขนาดเล็กๆนะครับไอ้เติม O เข้าไปเนี่ยเป็นขนาดเล็กๆนะครับนิวตริโนแล้วก็มีการตรวจจับนิวตริโนได้ขึ้นมานะครับแล้วคนตรวจจับได้ก็รับรางวัลโนเบลไปนะครับท่านหนึ่งอีกท่านหนึ่งเสียชีวิตไปก่อนทฤษฎีของแฟร์มี่นะครับคร่าวๆคืออย่างนี้ครับเขาใช้ทฤษฎีสนามควอนตัมนะครับเข้ามาจับนะครับมาจับแล้วก็พบว่า นะครับสามารถที่จะอธิบายนะครับ ปริมาณของพลังงานแล้วก็โมเมนตัมนะครับที่ออกมานะครับ จากไอตัวเรียกว่าการสลายตัวนี้ได้ผ่านตัวเบต้ารังสีเบต้าก็คืออนุภาคอิเล็กตรอนนั่นเองข้อสี่นะครับแฟร์มี่นะครับยังมีเรียกว่าเรื่องหนึ่งหนึ่งที่น่าสนใจมากคือมีสไตล์การสอนและการโค้ชนะครับที่ไม่เหมือนใครเลยนะครับมาดูกันนะครับเขาสร้างกลุ่มกลุ่มหนึ่งขึ้นมานะครับออกเสียงแบบอิตาเลียนนะครับ วี อาร์ นะครับ Panisperna นะครับ Panisperna Boys นะครับเป็นแบบเป็นคนนะกลุ่มคนนะครับ วี อาร์ Panisperna นะครับก็กลุ่มนี้นะครับกลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่แฟร์มี่เนี่ยนะครับเรียกว่าทำงานด้วยกันเข้มข้นมากนะครับทั้งสอนทฤษฎีนะครับทำการทดลองด้วยกันที่ได้เห็นนะครับตอนที่สร้างเตาปฏิกรณ์เครื่องแรกของโลกนี่ครับแล้วก็ค้นพบค้นพบไอ้นิวตรอนช้าเนี่ยนะครับก็กลุ่มนี้เลยครับกลุ่มนี้นะครับนี่เปรียบเทียบนิดนึงนะครับผมเคยเล่าเรื่องของซัมเมอร์เฟลไปแล้วใช่ไหมบอกซัมเมอร์เฟลบอกว่า ทฤษฎีมาก่อน นะครับตามด้วยปรากฏการณ์ใช่ไหมครับแต่แฟร์มี่เนี่ยกลับกันนะครับแฟร์มี่ที่บอกว่า ปรากฏการณ์มาก่อนตามด้วยทฤษฎีนะครับสองสไตล์นี้จะต่างกันนะครับแล้วก็ มี paper ทางวิชาการด้วยนะครับที่เรียกว่าลงไปวิเคราะห์นะครับสไตล์การสอนหรือว่าการทำงานของยอดนักฟิสิกส์สองคนนี้ท่านจำได้นะซัมเมอร์เฟลเนี่ยนะครับซัมเมอร์เฟลเนี่ยสร้างนักวิทยาศาสตร์รางวัลโนเบลไปเจ็ดคนใช่ไหมครับเจ็ดคนแต่แฟร์มี่ก็ไม่เบานะครับหกคนนะครับอันนี้เป็น list รายชื่อนะครับผมเล่าให้ฟังนะฮะคร่าวๆคืออย่างนี้มีหกคนนะครับที่รับรางวัลโนเบลนะครับตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าห้าเก้า นะครับถึง หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ เลยนะครับอย่างเอมิโลเซเกรนะครับเป็นต้นนะฮะจากการค้นพบแอนไทโปรตอนเป็นต้นนะครับ หกคนนี้นะครับก็เป็นลูกศิษย์ของแฟร์มี่รับรางวัลโนเบลนะครับซึ่งเป็นประจักษ์พยานว่าแฟร์มี่เนี่ยนะครับนอกจากจะเป็นนักฟิสิกส์ที่เก่งกาจด้วยตัวเองแล้วนี่ครับยังเป็นครูชั้นยอดด้วยเช่นกันทีนี้มาถึงเรื่องสำคัญนะครับเรื่องที่ห้าคืออย่างนี้แฟร์มี่รับการยกย่องนะครับว่าเป็นบิดานะครับของยุคนิวเคลียร์ทำไมเป็นอย่างนั้นมาดูกันนะครับเรื่องแรกเลยคืออย่างนี้ครับเขาค้นพบนะครับเขากับทีมเนี่ยค้นพบ slow neutron คือนิวตรอนช้านะครับซึ่งปัจจุบันเรียกว่า thermal neutron คือเป็นนิวตรอนที่เรียกว่ามันเรียกว่า ไปชนกับชนกับสิ่งต่างๆใช่ไหมครับจนกระทั่งความเร็วมันลดลงนะครับจึงถึงค่าที่ว่ามันได้สมดุลนะครับสิ่งแวดล้อมนั่นเองนะครับก็หนึ่งเก้าสามสี่นะครับวันที่ยี่สิบสองตุลาคมนะครับ เขากับทีมเนี่ยจริงๆแล้วต้องการที่จะเรียกว่ายิงนิวตรอนนะครับเข้าไปยังธาตุนะครับแล้วก็เพื่อจะทำให้ธาตุเนี่ยมันเปลี่ยนไปนะครับเกิดเป็นสารกัมมันตรังสีขึ้นมาใช่ไหมครับแต่ทีนี้สิ่งที่เขาพบคืออย่างนี้เขาพบว่า ถ้านำเอาแท่งพาราฟินนะครับเข้าไปขวางนะครับเข้าไปขวางนะครับระหว่างแหล่งกำเนิดนิวตรอนนะครับกับสิ่งที่ถูกระดมยิงเนี่ยนะครับสิ่งที่พบคือตอนจบเนี่ยนะครับจะมีปริมาณของสารกัมมันตรังสีเนี่ยมากมากขึ้นนะครับก็แสดงว่าเกิดปฏิกิริยานิวเคลียร์เนี่ยมากขึ้นเช่นกันทีนี้ตัวโซนิวตรอนเนี่ยคร่าวๆนะครับต่อมาพบว่าอย่างนี้มันเป็นตัวที่ทำให้เรียกว่า นิวเคลียสเนี่ยเกิดการแตกตัวได้ง่ายนะครับจากการที่เรียกว่าเพราะว่านิวเคลียสเนี่ยนะครับมันสามารถที่จะจับนิวตรอนที่ช้านะครับได้มากกว่าหรือดีกว่านะครับนิวตรอนที่พุ่งเร็วเกินไปนะครับโซนิวตรอนเนี่ยก็นะครับก็จะมีพลังงานนะครับประมาณ ศูนย์จุดศูนย์สองห้า อิเล็กตรอนโวลต์นะครับหรือถ้าคิดเป็นความเร็วนะครับก็คือประมาณ สองพันสองร้อย เมตรต่อวินาทีทีนี้ในปี หนึ่งเก้าสามแปด นะครับก็มีการค้นพบนิวเคลียร์ฟิชชันนะครับคือการแตกตัวของนิวเคลียสนะครับโดยออตโตฮานกับกับฟริตซ์สตราสแมนนะครับค้นพบในเดือนธันวาคม หนึ่งเก้าสามแปด นะครับแล้วก็ลิเซอร์ไมเนอร์นะครับกับออสโตฟริชเนี่ยก็อธิบายเชิงทฤษฎี สิ่งที่เขาพบคือว่าพอยิงนะครับระดมยิงไอตัวยูเรเนียมนะครับ นิวเคลียสยูเรเนียมนะครับด้วยนิวตรอนช้านะครับที่แฟร์มี่เป็นคนค้นพบนะครับก็พบว่าเกิดแบเรียมนะครับซึ่งเป็น ธาตุที่เบากว่าขึ้นมานะครับก็แปลว่าอะไรครับนิวเคลียสที่หนักเนี่ยครับแตกตัวนะครับเป็นของที่เล็กกว่าได้ทีนี้พอแฟร์มี่นะครับรู้ข่าวนะครับหลังจากที่ไปอเมริกาได้ไม่นานนะครับรู้ข่าวปั๊บเนี่ยก็ทำงานกับคนคนนี้เลยครับเอลซิลาดนะครับทำไม เพราะว่าซิลาดนะครับน่าสนใจมากนะครับก่อนหน้านั้นนะครับคือในปี หนึ่งเก้าสามสี่ คือก่อนหน้านั้นหลายปีเลยประมาณ สี่ ห้า ปีนะครับซิลาดเนี่ยมีจินตนาการล้ำลึกมากบอกว่าเอ๊ะเป็นไปได้ไหมถ้าเกิดว่า ถ้ามีนิวตรอนเข้าไปหนึ่งตัวนะครับ นะครับไปทำให้เกิดปฏิกิริยาทางนิวเคลียร์ขึ้นมานะครับแล้วเกิดนิวตรอนขึ้นมามากกว่าหนึ่งตัวออกมานะครับ จากหนึ่งกลายเป็นสองยกอย่างหนึ่งเป็นสองครับสองกลายเป็นสี่ได้นะครับมันเกิดปฏิกิริยาที่เรียกว่าปฏิกิริยาลูกโซ่ขึ้นมาได้นะครับเกิดปฏิกิริยานิวเคลียร์ลูกลูกโซ่ขึ้นมาได้นะครับแต่ตอนนั้นเนี่ยยังไม่รู้ว่าต้องทำยังไงไงแต่ซิลาดเนี่ยนะครับฉลาดคือไปจดสิทธิบัตรก่อนแล้วนะครับอย่างน้อยเริ่มต้นที่อังกฤษก่อนเลยนะครับเพราะฉะนั้นถ้าใครลองดูนะครับเราไปค้นดูนะฮะ ที่สิทธิบัตรเนี้ยนะครับจะชื่อ จี บี หกสามศูนย์เจ็ดหกสอง นะครับตัวนี้เป็นสิทธิบัตรแรกของโลกนะครับที่พูดถึงเรียกว่าปฏิกิริยาลูกโซ่นะครับที่เสนอโดยซิลาดในปี หนึ่งเก้าสามสี่ ทีนี้แฟร์มี่รู้ใช่ไหมครับว่าซิลาดเนี่ยมีความคิดเกี่ยวเรื่องนี้ถึงขนาดจดสิทธิบัตรมาก็ทำงานซิลาดนะบอกเอ๊ะทำยังไงดีนะครับที่จะทำให้มันเป็นจริงขึ้นมาได้ระหว่างนั้นเองนะครับปีเดียวกันนั้นเองเนี่ยน่าสนใจมาก หนึ่งเก้าสามเก้า หนึ่ง กันยายนเรื่องนี้ผมพูดหลายครั้งนะครับหนึ่งกันยายนเนี่ยเยอรมันบุกโปแลนด์สงครามโลกครั้งที่สองระเบิดขึ้นนะครับขณะเดียวกันนี่นะครับ paper นะครับโดยบอร์นิวส์บอร์นะครับกับวีเลอร์เนี่ยครับเกี่ยวกับเรื่องกลไกการเกิดนิวเคลียร์ฟิชชันเนี่ยก็ตีพิมพ์ขึ้นมานะครับแล้วก็ ถ้าพูดถึงหลุมดำนะครับก็มีเรียกว่าออปเพนไฮเมอร์นะครับชไนเดอร์เนี่ยก็เสนอขึ้นมาในหนึ่งธันวาคม หนึ่งเก้าสามเก้า เช่นกันนะครับนี่ในกรณีของสงครามโลกครั้งที่สองนี่นะครับพอมาปี หนึ่งเก้าสี่หนึ่ง นะครับญี่ปุ่นนะครับโจมตีเพิร์ลฮาร์เบอร์นะครับวันที่เจ็ดธันวาคมทำให้อเมริกาต้องเข้าสู่สงครามก็ริเริ่มโครงการแมนฮัตตันขึ้นมาจากหลายสาเหตุนะครับสาเหตุหนึ่งก็เพราะว่าเรียกว่าไอน์สไตน์นะครับกับซิลาร์ดเมื่อกี้นะครับเขียนจดหมายถึงประธานาธิบดีนะครับตั้งจริงน่าจะมีหลายปัจจัยด้วยนะครับบอกว่าเนี่ยเราจะปล่อยให้เยอรมนีเนี่ยนาซีเยอรมันเนี่ยสร้างระเบิดนิวเคลียร์ไม่ได้ก่อนนะอย่างนี้ก่อนไม่ได้นะเพราะว่าอันตรายมากเลยนะครับอเมริกาเนี่ยก็สร้างขึ้นมาจริงๆอังกฤษก็ทำด้วยนะครับแต่อังกฤษเนี่ยตอนหลังมาผนวกรวมกับโครงการแมนฮัตตันของอเมริกาทีนี้โครงการแมนฮัตตันเนี่ยนะครับเอาเข้าจริงแล้วเนี่ยนะครับประกอบด้วยหลายพื้นที่ที่ทำงานนะครับหลักๆเนี่ยนะครับหลักๆดูก่อนเลยนะครับมันจะเป็นอย่างนี้ครับตัวหัวใจตัวระเบิดจริงๆเนี่ยนะครับสร้างที่ลอสอลามอสนะครับนิวเม็กซิโกนะครับโดยมาจากสองที่คือตัวยูเรเนียมที่ว่าถูกเสริมสมรรถนะแล้วเนี่ยครับมาจากโอ๊กริชนะครับแล้วก็ตัวพลูโตเนียมนะครับที่ถูกเสริมสมรรถนะเนี่ยนะครับมาจากแฮนฟอร์ดเข้ามามาที่นี่มาสร้างด้วยกันแต่ว่าถ้าดูภาพใหญ่จริงๆเนี่ยครับมันจะมีที่อื่นด้วยที่ทำเรื่องอื่นๆนะครับและที่สำคัญคือที่ชิคาโกนะครับชิคาโกเนี่ยนะครับจะมีแลบของคอมตันอาร์เธอร์คอมตันอยู่นะครับคอมตันคนนี้คือคนที่ค้นพบ Compton effect นะครับอยู่เป็นแลบทางด้านโลหะวิทยานะครับซึ่งเฟอร์มี่ไปทำงานที่นี่นะครับแล้วก็ไปสร้างเตาปฏิกรณ์นิวเคลียร์ที่นี่และวันสำคัญนะครับสองธันวาคมหนึ่งเก้าสี่สองนะครับนี่คือเตาปฏิกรณ์นิวเคลียร์นะครับภาพนี้นะครับลองไปค้นดูในเว็บก็ได้นะครับถ้าเกิดว่าท่านฟังแบบ Podcast แบบที่เป็นเสียงอย่างเดียวนะครับชิคาโก Pile One นะครับชิคาโกชื่อเมืองชิคาโกนะครับแล้วเว้นวรรคนะครับ P I L E Pile นะครับแล้วก็ hyphen นะครับขีดแล้วก็หนึ่งนะครับ Pile One นะครับสองธันวาคมหนึ่งเก้าสี่สองทำไมสำคัญเพราะว่าเป็นวันแรกที่เรียกว่าอย่างนี้มนุษย์สามารถควบคุมพลังงานนิวเคลียร์ได้เป็นครั้งแรกของโลก เล่าคร่าวๆอย่างนี้นะครับตัวเตาปฏิกรณ์นี้นะครับถูกซ่อนนะครับถูกซ่อนอยู่ใต้สนามควอชสควอชนะครับ เรียกว่าในสนามกีฬาชื่อสนามกีฬาสแต็กในมหาวิทยาลัยชิคาโกจริงๆนะยังเป็นเถียงกันอยู่เลยนะครับว่าเรียกว่าอย่างนี้อธิการบดีของมหาวิทยาลัยแห่งนี้นะครับมหาวิทยาลัยชิคาโกเนี่ยรู้หรือเปล่าด้วยซ้ำไปอาจจะไม่รู้นะครับว่ามีการเรียกว่าทำการทดลองทางวิทยาศาสตร์ที่ยิ่งใหญ่สุดในช่วงเวลานั้นเนี่ยอยู่ใต้สนามกีฬาแห่งนี้และถ้าดูหัวใจนะครับของชิคาโก Pile One คืออย่างนี้ครับ หนึ่ง เราต้องสร้างนิวตรอนช้าขึ้นมาให้ได้ใช่ไหมครับเดิมทีเนี่ยเคยใช้พาราฟินใช่ไหมครับแต่พาราฟินเนี่ยนะครับมันเหมาะกับเรียกว่า lab scale เล็กๆนะครับพอมาเป็นของใหญ่ปั๊บเนี่ยไม่เหมาะก็มาเปลี่ยนเป็นแท่งแกรไฟต์นะครับแท่งแกรไฟต์นะครับเรียก graphite moderator ดังนั้นหน้าที่ของตัวแท่ง graphite moderator เนี่ยก็คือทำหน้าที่สร้างนิวตรอนช้าเพื่อให้เรียกว่านิวตรอนช้าเนี่ย ไปทำปฏิกิริยากับนิวเคลียสได้ง่ายขึ้นนะครับนะ สองคืออย่างนี้พอนิวตรอนออกมามากๆปั๊บเนี่ยถ้ามันออกมามากเกินไปปั๊บเนี่ยเดี๋ยวมันกู่ไม่กลับกลายเป็นระเบิดตูมตามขึ้นมาแย่เลยนะครับดังนั้นจึงต้องมีการควบคุมปริมาณของนิวตรอนเนี่ยให้พอเหมาะนะครับโดยการเรียกว่าดูดซับนิวตรอนเข้าไปพบว่าแคดเมียม นะครับแคดเมียมเนี่ยเหมาะสมในการที่จะดูดซับนะครับเพราะมันสามารถที่จะจับนิวตรอนได้ดีนะครับดังนั้นมีสองอย่างนะครับที่เป็นหัวใจของตัวเตาปฏิกรณ์นิวเคลียร์ครั้งแรกนะครับคือหนึ่งคือ graphite moderator สร้างนิวตรอนช้าสองคือนิวตรอนช้าที่ออกมาเยอะๆนะครับพอไปเกิดปฏิกิริยานิวเคลียร์ปั๊บเนี่ยออกมานิวตรอนเยอะๆเลยใช่ไหม นิวตรอนเยอะๆเนี่ยอย่าเยอะเกินไปต้องให้พอเหมาะคุมได้นะครับคุมได้ใช้แท่งแคดเมียมนั่นเองถ้าเราค้นภาพในอินเทอร์เน็ตนะครับจะค้นภาพแบบนี้มันจะมีภาพของเตาปฏิกรณ์นิวเคลียร์อยู่นะครับเป็นภาพวาดนะครับอาจจะเป็นภาพขาวดำภาพสีนะครับแล้วก็มีนักวิทยาศาสตร์จำนวนหนึ่งอยู่ด้านบนนะครับอยู่ด้านบนกำลังคุยกันอยู่แล้วก็มีการคำนวณอยู่บางอย่างควบคุมแล้วก็มีคนคนหนึ่งนะครับชื่อจอร์จบิลนะครับกำลังถือแท่งนะครับแคดเมียมนี่อยู่นะครับแท่งสุดท้ายเนี่ยค่อยๆดึงมันออกมานะครับเพื่อที่จะควบคุมปฏิกิริยานิวเคลียร์นะครับตามคำสั่งของเรียกว่าแฟร์มี่นั่นเองนะครับและภาพนี้สำคัญมากเลยนะครับเพราะว่าเป็นภาพที่เรียกว่าสัญลักษณ์ที่บอกว่ามนุษย์สามารถควบคุมปฏิกิริยานิวเคลียร์ได้แล้วว่าต้องการให้เกิดมากเกิดน้อยอย่างไรถ้าเกิด แบบควบคุมได้ก็ใช้ผลิตพลังงานไฟฟ้าได้เป็นต้นนะครับเป็นโรงงานไฟฟ้านิวเคลียร์แต่ถ้าเกิดต้องการจะปลดปล่อยไปอย่างไม่ควบคุมเลยกูไม่กลับก็เป็นระเบิดนิวเคลียร์เป็นต้นแล้วก็อาร์เธอร์คอมตันนะครับซึ่งเป็นหัวหน้าแลบเนี่ยถึงขนาดจะใช้รหัสลับนะครับ แจ้งข่าวนะครับไปบอกว่าบัดนี้นะครับพูดอย่างนี้นะครับ Italian navigator has landed in the new world ก็คือ แบบผู้นำทางนะครับชาวอิตาลีก็คือหมายถึงเฟอร์มี่นะครับแฟร์มี่เนี่ยนะครับได้เรียกว่า ไปถึงสถานที่โลกใหม่แล้วโลกใหม่คือโลกที่มนุษย์ควบคุมพลังงานจากนิวเคลียร์นั่นเองทีนี้ในแง่ของพลังงานนิวเคลียร์ที่ใช้ในเชิงสงครามนะครับก็คงได้ทราบกันดีว่าระเบิดญี่ปุ่นนะครับสองลูกนะครับที่ฮิโรชิมานางาซากินะครับก็มีสองลูก Little Boy กับ Fat Man ใช่ไหมครับสองลูกนี้ต่างกันนะครับว่า Little Boy เนี่ยนะครับก็จะเป็นยูเรเนียมนะครับสองสามห้าส่วนตัวนางาซากิเนี่ยเป็นพลูโตเนียมนี้พอจุดนั้นเริ่มต้นปั๊บนะครับหลังสงครามเนี่ยเกิดอะไรขึ้นเกิดการแข่งขันทางด้านนิวเคลียร์ขึ้นมาเลยโซเวียตก็เอาบ้างนะครับในเวลาประมาณห้าปีนะครับถัดมานะครับหนึ่งเก้าสี่เก้าก็สร้างระเบิดอะตอมลูกแรกได้นะครับแล้วก็อเมริกาก็เรียกว่างี้ไม่ยอมใช่ไหมจริงๆแล้วตั้งแต่สร้างระเบิดนิวเคลียร์ได้เนี่ยก็พยายามสร้างระเบิดไฮโดรเจนแล้วนะครับก็สร้างขึ้นมาได้หนึ่งเก้าห้าสองแล้วก็โซเวียตก็ตามมาหนึ่งเก้าห้าห้าเป็นต้นเรื่องนี้ผมเล่าไว้ในเรื่องของออปเพนไฮเมอร์นะครับใครสนใจไปดูรายละเอียดฟังรายละเอียดได้ในเรื่องนั้นเฟอร์มี่หรือแฟร์มี่นะครับยังมีแง่มุมน่าสนใจอย่างหนึ่งคืออย่างนี้ครับเขาจะเป็นคนที่คิดอะไรที่แบบที่เรียกว่าน่าทึ่งมากคืออย่างนี้ในขณะที่เขาเป็นคนที่เก่งกาจมากสามารถคำนวณได้ซับซ้อนมากๆทำเรื่องซับซ้อนได้มากอย่างสร้างเตาปฏิกรณ์เครื่องแรกของโลกนำทีมนะครับตัวเขาเองเนี่ยนะครับกลับสามารถคิดปัญหาซับซ้อนด้วยวิธีเรียบง่ายได้นะครับเรียกว่าปัญหาของแฟร์มี่ผมยกตัวอย่างแบบนี้แล้วกันนะครับสมมติว่าผมยกตัวอย่างถามคุณผู้ฟังนะครับบอกอย่างนี้ลองคิดเล่นๆนะครับถามว่าประเทศไทยเนี่ยมีกี่อำเภอสมมติว่าเราไม่เปิด Google ดูครับหรือไม่เปิดหนังสือดูนี่นะครับเราเดาได้ไหมนะครับวิธีเดาทำยังไงนะครับวิธีเดาคืออย่างนี้ ผมยกตัวอย่างนี้นะครับประเทศไทยนะครับ คิดง่ายๆนะครับสมมติว่ามีเจ็ดสิบกว่าจังหวัดใช่ไหมเราคิดว่าเจ็ดสิบโดยประมาณเจ็ดสิบจังหวัดโดยประมาณนะครับ แต่ละจังหวัดเนี่ยมีกี่อำเภอดีนะครับแน่นอนว่าแต่ละจังหวัดไม่ใช่มีอำเภอเดียวแน่นอนใช่ไหมฮะแล้วก็ไม่มีถึงร้อยอำเภอใช่ไหมดังนั้นโดยเฉลี่ยแล้วเนี่ยแต่จังหวัดเนี่ยโดยประมาณแล้วกันนะครับสักสิบอำเภอโดยประมาณอาจจะมีมากกว่านี้น้อยกว่านี้ก็ได้แต่สมมติว่าสิบ เราเอาจำนวนจังหวัดนะครับเจ็ดสิบคูณกับสิบนะครับ เป็นเจ็ดร้อยนะครับประมาณว่าประเทศไทยน่าจะมีประมาณเจ็ดร้อยอำเภอซึ่งถ้าพอไปค้นตัวเลขจริงๆเนี่ยพบว่าอย่างนี้ฮะ มีแปดร้อยกว่าอำเภอเราไปค้นดูนะครับว่าเท่าไหร่นะครับหรือว่าถ้าถามว่า ศีรษะของคนเนี่ยครับที่มีเป็นปกตินะครับมีผมกี่เส้นเนี่ยแน่นอนเราคงไม่สามารถนับได้ทั้งหัวใช่ไหมฮะทั้งผม <laughs> เราทำอย่างนี้ได้ไหมครับบอกว่าเราประมาณอย่างนี้บอกว่า ศีรษะคนเนี่ยเป็นทรงกลมหรือเป็นลูกลูกบาศก์ก็ได้เป็นลูก นะครับลูกบาศก์นี้นะครับแล้วก็ดูพื้นที่ผิวนะครับเอามาได้ค่าหนึ่งนะครับกี่ตารางเซนก็ว่าไปนะครับสมมติว่าประมาณสักร้อยตารางเซนนะครับหรือพันตารางเซนนะครับพันตารางเซนหนึ่งตารางเซนเนี่ยนะครับมีเส้นผมกี่เส้นสมมติว่าร้อยเส้นนะครับเอาพันเนี่ยคูณร้อยนะครับ เอามาเป็นแสนนะครับหมื่นแสนแสนเส้นเราไปค้นดูนะครับพบว่าอย่างนี้ ผมบนหัวคนเนี่ยนะครับก็มีประมาณนี้นะครับประมาณสักน้อยกว่าแสนนิดนึงนะครับหรือมากกว่าแสนประมาณแสนห้าเป็นต้นนะครับ เรื่องเช่น ประชากรสูงอายุเกินหกสิบปีในกรุงเทพมีกี่คนเออลองเดาดูไหมครับคิดเล่นๆนะครับคิดเล่นอย่างนี้กรุงเทพนี่มีประชากรสักเท่าไหร่ แน่นอนว่ามากกว่าล้านแน่ๆ ไม่ถึงสิบล้านนะครับแต่ถ้ารวมคนที่ไม่ไม่อยู่ในทะเบียนบ้านด้วยถึงสิบล้านแต่ว่าห้าล้านสมมติห้าล้านนะครับห้าล้านทีนี้ประมาณเล่นๆว่าในห้าคนเนี่ยมีคนสูงอายุหนึ่งคนนะครับก็หนึ่งในห้า นั้นคนสูงอายุเกินหกสิบปีในกรุงเทพเนี่ยอาจสักหนึ่งล้านคนโดยประมาณซึ่งพอลองค้นดูก็ประมาณนี้เลยนี่คือวิธีการที่เรียกว่าอย่างนี้การประมาณค่าแบบแฟร์มี่นะครับ Fermi problem ซึ่งนักฟิสิกส์บางทีก็เรียกง่ายๆว่าเป็นการคำนวณบนหลังซองจดหมายนะครับ back of envelope calculation นะครับทีนี้แฟร์มี่ทำอะไรก่อนที่ระเบิดนิวเคลียร์จะไปลงญี่ปุ่นนะครับต้องมีการทดสอบก่อนที่ Trinity Site นะครับนะที่เรียก Gadget นะครับปรากฏอย่างนี้แฟร์มี่นะครับ คำนวณล่วงหน้าแล้วว่าบอกงี้ว่าแรงสะเทือนนะครับที่ผ่านอากาศมานะเกิดการระเบิดเนี่ยนะครับมันก็ต้องทำให้ของเนี่ยนะครับถูกเรียกว่ากระแทกออกไปใช่ไหมเอ๊ะเป็นไปได้ไหมถ้าเกิดว่าเราปล่อยกระดาษชิ้นหนึ่งลงมานะครับแล้วพอแรงสะเทือนมาปั๊บเนี่ยถ้ากระดาษมันตกเฉียงไปแค่ไหนนะครับถ้าเฉียงมากๆก็สะเทือนมากเฉียงน้อยสะเทือนน้อยนะครับคำนวณคร่าวๆมาก่อนในวันที่มีการทดสอบการระเบิดเนี่ยแฟร์มี่ทำแบบนั้นเลยนะครับคือตัวเองเนี่ยใส่เรียกว่าแว่นตาป้องกันใช่ไหมครับแต่พอแรงสะเทือนมาปั๊บเนี่ยปล่อยกระดาษลงมานะครับแล้วพอกระดาษตกห่างไปประมาณสองเมตรกว่าๆแฟร์มี่คำนวณอย่างรวดเร็วเลย แล้วพบว่าพลังงานเนี่ยออกมาเรียกว่างี้ได้ในระดับ ใกล้เคียงนะครับกับค่าจริงซึ่งตอนหลังเปิดเผยขึ้นมานะครับตอนหลังคนก็งงกันว่าเฮ้ยแฟร์มี่ทำได้ยังไงพบว่างี้หนึ่งเขาคำนวณคร่าวๆไว้ก่อนแล้วสองคือเขาใช้วิธีการที่เรียบง่ายมากคือการปล่อยเศษกระดาษลงมานะครับระหว่างที่คลื่นกระแทกเนี่ยมันวิ่งมานะครับพอมันเฉียงไปเท่าไหร่นะครับนำมาค่าที่เฉียงไปคำนวณอีกทีหนึ่งเรื่องนี้โด่งดังมากนะในวงการฟิสิกส์นะครับที่เรียกว่า Fermi problem นะครับคือปัญหาแฟร์มี่แล้วก็ยังมีปัญหาบางอย่างที่เป็น ใช้วิธีแบบ เดียวกันนะครับปัญหาแฟร์มี่เช่นกันเรียก Fermi paradox คือแฟร์มี่เนี่ยจู่ๆนะครับระหว่างกินข้าวอยู่ที่ลอสอลามอสนะครับก็โพล่งขึ้นมานะครับในวงนักฟิสิกส์บอกว่า ทุกคนอยู่ไหนกันหมดทุกคนนี่แปลว่าอย่างนี้ครับพวกสิ่งมีชีวิตที่มีภูมิปัญญาที่ไม่ใช่มนุษย์เนี่ยอยู่ไหนกัน แฟร์มี่คิดง่ายๆอย่างนี้ครับคืออย่างนี้เอกภพเนี่ย มีอายุเนี่ยเรียกว่าเป็นหมื่นล้านปีใช่ไหมครับ หนึ่งหมื่นสามพันแปดร้อย ล้านปีนะครับแล้วก็มีดวงดาวมากมายมหาศาลกาแล็กซี่มหาศาลนะครับดังนั้นน่าจะมีสิ่งมีชีวิตทรงภูมิปัญญาสักที่หนึ่งแต่ทำไมเราไม่มีหลักฐานเลย Fermi paradox เนี่ยนะครับหรือว่าปฏิทรรศน์แฟร์มี่เนี่ยนะครับ มาจากการที่แฟร์มี่คิดว่านะครับน่าจะมีสิ่งมีชีวิตทรงภูมิปัญญาที่ไหนที่หนึ่งเอกภพและน่าติดต่อกับเราแล้วซึ่งเรื่องนี้นะครับพอตอนคำนวณด้วยเรียกว่าสมการของ Drake นะครับใครสนใจนะครับ D R A K E Drake equation นะครับเป็นสมการที่คิดแบบ Fermi problem คือเป็นการประมาณค่าว่าน่าจะมีสิ่งมีชีวิตทรงภูมิปัญญาในเอกภพสักเท่าไหร่กันนะครับแล้วก็ นำเอาค่าต่างไปคำนวณออกมาดูนะครับเพราะว่ามีค่าค่าหนึ่งออกมาเนี่ยครับแต่ทำไมเราถึงไม่เจอและนั่นคือประเด็นอีกหนึ่งแฟร์มี่นะครับที่แฟร์มี่เรียกว่ามีความเก่งกาจเรื่องอีกเรื่องหนึ่งที่ในวงการฟิสิกส์รู้กันคือสถิติเชิงแฟร์มี่ดิแรกนะครับก็คือเมื่อเอาเรื่องควอนตัมเข้าไปจับนะครับพบว่าอย่างนี้ตัวสถิตินะครับที่เดิมทีเคยเชื่อกันนะครับก็เปลี่ยนไปสถิติแปลว่าอะไรครับแปลว่าอย่างนี้ เรามีอนุภาคจำนวนมากนะครับอย่างเช่นของชิ้นหนึ่งเนี่ยมีอะตอมมากมายมหาศาลเลยในน้ำหนึ่งแก้วมีโมเลกุลของน้ำนี่เยอะแยะเลยนะครับ หรือว่าในในกล่องกล่องหนึ่งมีแก๊สอยู่ในถังแก๊สนะครับโมเลกุลของแก๊สเนี่ยก็วิ่งเยอะเยอะเยอะเลยคำถามคือเอ๊ะมันมีโมเลกุลที่พลังงานเยอะแค่ไหนพลังงานน้อยแค่ไหนเนี่ยบอกยังไงนะครับเดิมทีนะครับเขาใช้ สถิติแบบที่ว่า Maxwell Boltzmann นะครับเป็นสถิติที่ไม่คิดปรากฏการณ์ทางควอนตัมนะครับแต่พอต่อมาพอพบว่า อนุภาคแบบควอนตัมเนี่ยมันมีได้สองกลุ่มใหญ่ๆนะครับสองกลุ่มใหญ่ๆนะครับกลุ่มหนึ่งเรียกว่าเฟอร์มิออนกลุ่มหนึ่งเรียกว่าโบซอนนะครับเฟอร์มิออนเนี่ยเป็นพวกที่ประกอบเป็นเรียกว่าเป็นของที่จับต้องได้คร่าวๆคือแบบนั้นนะครับแต่ถ้าพูดให้ลึกลงไปคือเฟอร์มิออนคืออนุภาคที่มีสปินเป็นครึ่งครึ่งเช่นครึ่งสามสองห้าสองเป็นต้นนะครับไอ้กลุ่มหนึ่งคือสถิติเรียกว่าโบซอนนะครับอนุภาคเรียกโบซอน เป็นอนุภาคที่ส่งแรงนะครับเป็นตัวกลางส่งแรงนะครับพวกนี้มีสปินเป็นจำนวนเต็มเช่นศูนย์หรือหนึ่งหรือสองเป็นต้นนะครับทีนี้ พอเอาตรงนี้เข้าไปจับปั๊บเนี่ยพบว่าอย่างนี้ถ้าคิดแบบควอนตัมเนี่ยมันมีสถิติสองแบบแบบหนึ่งของเฟอร์มิออนเรียกว่าสถิติแบบเฟอร์มิดิแรกแล้วก็สถิติแบบโบซอนคือโบสไอน์สไตน์พบว่าในทางกลศาสตร์เชิงสถิติแบบฟิสิกส์เนี่ยมีสามอย่างไอสถิติที่ใช้กับพวกอนุภาคเฟอร์มิออนโบซอนพวกนี้ก็ต่างกันไปเลยพฤติกรรมมันทีนี้ทำไมต้องชื่อดิแรกด้วยนะครับเพราะว่าดิแรกก็คิดได้เหมือนกันโดยที่ต่างคนต่างคิดกับแฟร์มี่นะครับก็เลยได้ชื่อร่วมกันคร่าวๆคือสถิติแบบเฟอร์มิดิแรกเนี่ยนะครับมันใช้กับเฟอร์มิออนใช่ไหมครับซึ่งสปินครึ่งๆมันเคารพหลักการกีดกันของพาวลีที่แปลว่าอย่างนี้ ในระบบหนึ่งนะครับจะไม่มีอนุภาคสองตัวที่มีสถานะควอนตัมเหมือนกันเปี๊ยบเลยอันนี้ลองทบทวนดูในตอนพาวลี่นะครับผมเล่าให้ฟังไปเรียกว่าพาวลี่ไปโดยละเอียดแล้วนะครับเช่นในอะตอมนะครับก็ถ้ามีสถานะนะครับที่สปินชี้ขึ้นกับชี้ลงเนี่ยได้นะครับแต่สปินชี้ขึ้นทั้งคู่เนี่ยมันซ้ำกันใช่ไหมอย่างนี้ไม่ได้เป็นต้นก็จะมีผลต่อเรื่องของ ทฤษฎี band theory of solid คือทฤษฎีแถบสถานะการนำไฟฟ้านะครับของโลหะนะครับสารกึ่งตัวนำแล้วก็ฉนวนด้วยนะครับเป็นอย่างไรนะครับมาเรื่องนี้แม้แต่พวกดาวแคระขาวนะครับหรือดาวนิวตรอนนะครับก็ใช้เช่นกันนะครับและนั่นคือเรื่องของ Fermi-Dirac นะครับ ที่เกี่ยวข้องกับการประยุกต์ใช้ในวงการทางวิศวกรรมและฟิสิกส์ข้อแปดนะครับเรื่องเฟอร์มี่นะครับหรือว่าลูกศิษย์ของเขานะครับยกย่องเขาเป็นโป๊ปเลยเพราะว่ามันอยู่ที่กรุงโรมใช่ไหมใกล้กรุงโรมนะครับนะโป๊ปทำไมเป็นโป๊ปคือเป็นแบบคนที่ยิ่งใหญ่มากเพราะว่าแฟร์มี่เนี่ย มักไม่ค่อยผิดนะครับไม่ค่อยผิดฟิสิกส์ในแม่นเป๊ะมากและมีความผู้นำสูงมากเลยนะครับคือมีความศักดิ์สิทธิ์ในเชิงวิชาการสูงมากก็มีความเป็นเลิศนะครับทั้งทางด้านทฤษฎีแล้วก็การทดลองข้อเก้านะครับ รางวัลโนเบลกับการหนีอันนี้แปลกไหมครับ แฟร์มี่รับรางวัลโนเบลนะครับจากการที่ว่าค้นพบเรื่อง slow neutron นะครับนิวตรอนช้านะครับและทำให้เกิดปฏิกิริยานิวเคลียร์ได้ง่ายขึ้นนะครับในปี หนึ่งเก้าสามแปด ทางเดียวกันเนี่ยเกี่ยวเรื่องการหนีเขาด้วยทำไมมาดูกันนี่ครับนาซีเยอรมันนะครับก่อนสงครามโลกครั้งที่สองนะครับเกิดหลังจากสงครามโลกครั้งที่หนึ่งนะครับเกิดขึ้นมาในขณะเดียวกันในอิตาลีนะครับเกิดลัทธิฟาสซิสต์นะครับเป็นเผด็จการเต็มรูปแบบมุสโสลินีเบนิโตมุสโสลินีทีนี้ หนึ่งเก้าสามหก นี่นะครับ tag team กันเลยครับระหว่างมุสโสลินีกับฮิตเลอร์นะครับ เป็นเรียกว่าอย่างนี้โรมเบอร์ลิน Axis นะครับอักษะโรมเบอร์ลินเบอร์ลินนะครับก็เป็นพันธสัญญาแบบหลวมๆคือไม่ได้ลงนามอะไรกันนะครับเป็นแบบไม่เป็นทางการนะครับ แล้วก็เนื่องจากว่ามีการจับกันแบบนี้ปั๊บนะครับต่อมาญี่ปุ่นเข้าไปร่วมด้วยใช่ไหมครับ ก็มีการลงนามในกติกาสัญญาไตรภาคีนะครับว่าญี่ปุ่นเนี่ยนะครับจะเป็นพันธมิตรอันนี้ลงนามชัดเจนเลยนะครับ ไตรภาคีเนี่ยคือมีทั้งเรียกว่าอิตาลีนะครับแล้วก็มีทั้งเรียกว่าเยอรมนีนาซีเยอรมนีนะครับญี่ปุ่นแต่ต่อมาเนี่ยครับประเทศอื่นบางประเทศก็เข้าร่วมด้วยนะครับเกิดเป็นพวกอักษะนะครับอันนี้คือกำเนิดนะครับของเรียกว่าฝ่ายอักษะในสงครามโลกครั้งที่สองลองค้นภาพดูในอินเทอร์เน็ตนะครับจะมีภาพการลงนามสัญญาใน สงครามโลกครั้งที่สองนะครับก่อนการเกิดเนี่ยของฝ่ายอักษะเป็นอย่างไรนะครับทีนี้ เนื่องจากว่าทางเรียกว่าอิตาลีนะครับมุสโสลินีเนี่ยต้องเรียกว่าอยากจะเอาใจฮิตเลอร์บ้างนะครับนะก็บอกอย่างนี้บอกว่าเนี่ยพวกเราก็เป็นอารยันเหมือนกันนะครับก็ประกาศมาเลยยิวเนี่ยต้องถูกขับไล่ออกไปคือเลียนแบบนะครับจริงๆแล้วตอนแรกเนี่ยมุสโสลินีเนี่ยเรียกว่าไปวิจารณ์ฮิตเลอร์ด้วยซ้ำแบบว่าค่อนข้างจะ stupid นะฮะในแง่ที่ว่าเป็นความคิดไม่ได้เรื่องในตอนหลังเนี่ยต้องการจะเป็นพวกเดียวกันไงนะครับก็เลยเรียกว่ายอมรับวิธีคิดแบบฮิตเลอร์มาคือต่อต้านยิวนะครับแล้วบอกยกตัวเองให้เป็นอารยันสูงส่งกว่าแล้วก็เรียกว่ามีการตีพิมพ์กฎหมายออกมานะครับเผยกฎหมายออกมานะครับ แล้วก็ประกาศใช้อย่างเต็มรูปแบบนะครับแล้วก็บังคับใช้วันที่สิบเอ็ดพฤศจิกายน หนึ่งเก้าสามแปด หนังสือพิมพ์ก็ลงเลยนะครับที่เกี่ยวข้องการหนีคืออย่างนี้ครับภรรยาของแฟร์มี่นะครับเป็นยิวนะครับดังนั้นแฟร์ตัวแฟร์มี่เองนะครับไม่เกี่ยวเลยนะครับเป็นอิตาเลียนเนี่ยนะครับต้องหนีนะครับแล้วก็ในช่วงช่วงเดียวกันนั่นเองครับหนึ่งเก้าสามแปดนะครับแฟร์มี่ได้รับรางวัลโนเบลใช่ไหมครับก็ถือโอกาสเลยนะครับตัวภรรยาของของแฟร์มี่นะครับลอร่าเนี่ยก็ภายหลังเขียนชัดเจนเลยนะครับบอกว่าเนี่ยนะครับเขียนชัดเจนบอกว่าเนี่ย การเฉลิมฉลองรางวัลโนเบลครั้งนั้นเนี่ยนะครับก็คือเป็นเรียกว่าเป็นตั๋วสู่อิสรภาพ Ticket to Freedom ข้อสิบนะแฟร์ชื่อของแฟร์มี่นี่น่าทึ่งมากนะครับ น่าจะเป็นหนึ่งในชื่อนักวิทยาศาสตร์ไม่กี่คนนะครับที่ไปอยู่ในที่ต่างๆเยอะมากจริงๆนะครับเช่นหน่วยแฟร์มี่นะครับสิบยกกำลังลบสิบสามเซนติเมตรนะครับหรือสิบยกกำลังลบสิบห้าเมตรเป็นต้นนะครับหน่วยแฟร์มี่ใช้กับพวกนิวเคลียสนะครับ เฟอร์เมียมนะครับธาตุที่มีเลขอะตอมหนึ่งร้อยนะครับหรือ Fermi golden rule นะครับกฎทองเฟอร์มี่นะครับเฟอร์มี่แก๊สนะครับใช้กับเฟอร์มิออนนะครับที่มันไม่ค่อยทำปฏิกิริยาอันตรยากันนะครับพลังงานเฟอร์มี่นะครับพลังงานเฟอร์มี่ Fermi surface ใช้ในพวกฟิสิกส์ของแข็งและสถาบันต่างๆเช่น Fermi Lab นะครับทำงานด้านฟิสิกส์อนุภาคนะครับแล้วก็ Fermi Institute นะครับ Enrico Fermi Institute เป็นต้นนะครับ Enrico Fermi ก็เสียชีวิตนะครับด้วยโรคมะเร็งนะครับซึ่งที่ช่องท้องนะครับซึ่งว่ากันว่าอาจจะเป็นเพราะทำงานด้านเกี่ยวกับรังสีค่อนข้างเยอะนะครับอันนี้เป็นข้อถกเถียงกันนะครับแล้วก็ฝังศพอย่างเรียบง่ายมากนะครับเล็กๆเลยนะครับถ้าไม่สังเกตหายากมากเลยบางทีมันเป็นสัญลักษณ์เหมือนกันนะบางคนบอกว่าอย่างนี้บอกว่าตัวหลุมฝังศพเขาเนี่ยมีแท่นหินเล็กๆนิดเดียวเองไม่มีอะไรยิ่งใหญ่เลยนะครับแต่ปรากฏว่าอย่างนี้ตัวผลงานเขาเนี่ยสุดยอดมากเพราะว่ามันเกิดทำให้เกิดยุคใหม่เลยคือยุคนิวเคลียร์ขึ้นมานะครับแล้วก็ในฟลอเรนซ์นะครับก็จะมีป้ายนะครับที่ยกย่องเขาด้วยความเป็นคนอิตาเลียนนั่นเองนะครับและนี่คือเอนริโก แฟร์มีนะครับผู้ที่มีความสามารถทางด้านทฤษฎีนะครับแล้วก็ทางด้านการปฏิบัตินะครับและเป็นครูชั้นยอดด้วยแล้วก็เป็นหนึ่งในสุดยอดนักฟิสิกส์อีกคนหนึ่งที่อยากจะแนะนำกันพบกับยูเรกาครั้งใหม่ได้ตอนหน้าสวัสดีครับ
Thai P B S Podcast. View the world via the voice.